สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb
ผมจะไม่ใช้คำว่าเล่นการเมืองแต่เรียกว่าการทำเมืองนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับมาจับมือร่วมกับพวกเราครับให้สร้างเมืองหาดใหญ่ให้กลับมาเป็นหาดใหญ่ที่คลึกครื้นหาดใหญ่ที่แข็งแรงจากภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างขั้นพื้นฐานก็จะเป็นการดูแลสุขภาพและที่สำคัญครับผมใจขอยืนยันตรงนี้ว่าความคิดในเรื่องของการหาเงินทอนความคิดในการที่จะโกงหรือทุจริตจากนโยบายของพี่น้องเนี่ยผมทำไม่ได้และไม่มีในความ
นายพีรวุฒิวิชัยดิษฐ์กีรติการหรือบ่าวพีหาดใหญ่ได้กล่าวเปิดใจการสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ทั้งสี่เขตซึ่งจะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้พร้อมด้วยฝ่ายบริหารซึ่งประกอบด้วยรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษาและเลขานุการในโอกาสที่ได้เปิดศูนย์ประสานงานเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ทีมพีรวุฒิหรือบ่าวพีหาดใหญ่ตั้งอยู่ถนนจิรนครเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยเน้นนโยบาย ห้า ด้านภายใต้แนวคิดคิดให้ครบทำให้ถึงเพื่อพัฒนาเมืองหาดใหญ่ได้แก่ด้านการจราจรและขนส่งเพื่อปรับปรุงระบบขนส่งให้ทันสมัยลดปัญหาจราจรด้านการศึกษาและเทคโนโลยีในการพัฒนาทักษะดิจิทัลและเปิดโอกาสการเรียนรู้ครบทุกวัยด้านสิ่งแวดล้อมและภูมิทัศน์เมืองเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการบริหารการจัดการขยะด้านสาธารณสุขและสุขภาพโดยการจัดตั้งศูนย์บริการสุขภาพชุมชนและคลินิกเคลื่อนที่และนโยบายด้านกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนโดยส่งเสริมการค้าผ่านตลาดออนไลน์เพื่อดึงดูดนักลงทุนโดยมีเป้าหมายให้นครหาดใหญ่เป็นเมืองที่สะอาดทันสมัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวหาดใหญ่
ผมมุ่งมั่นกับสนามนี้มากๆเพราะถือว่าเป็นหาดใหญ่เนี่ยเป็นบ้านของผมนะครับแล้วก็ผมเห็นปัญหาจริงๆประสบปัญหาด้วยตัวเองด้วยนะครับในเวลาเนี้ยผมทุ่มเททั้งชีวิตเนี่ยเพื่อที่จะทำสนามนี้ให้เต็มที่และหวังว่าจะได้เข้าไปบริหารเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับอนาคตข้างหน้าเป็นไม่ใช่สาระของผมในเวลานี้แต่อนาคตของหาดใหญ่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นสี่ปีหลังจากนี้ผมจะทำเต็มที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เลือกพวกเราเข้าไปบริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb